ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้พี่ๆน้องๆทุกๆท่านวันนี้ ทางสวนเกษตรพอเพียงของแม่ เราจะพาทุกๆท่าน มาชมวิธีปลูกมะพร้าวน้ำหอม ให้ต้นเตี้ยลูกดกนะคะ แล้วเราก็จะลองด้วยขี้ไก่อัดเม็ดของดี สี่จุดศูนย์ เราก็จะลองก้นหลุม หลุมนี้ขุด ห้าสิบคูณห้าสิบ ห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบนะคะ ลึกพอประมาณแล้วเราก็โกยดินลงแล้วก็รองด้วย ขี้ไก่อัดเม็ด แล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับดินในหลุมนะคะ ในก้นหลุม มะพร้าวนี่เราจะชำไว้แล้วแบบนอนแบบนี้มันดีดขึ้นมาแล้วหนึ่งรอบ นี่เราก็จะปลูกนอนไปอีกหนึ่งรอบเพื่อให้เขาได้ต้นเตี้ยนะคะ เราก็จะตัดถุง ตัดถุงไว้แต่ยังไม่เอาถุงออกก็จะดินกบไว้ก่อน ตูดมันก็จะตัดแล้วนะคะพี่น้อง ตูดเขาก็จะตัดเรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้เลย ถุงเขา นี่คือมะพร้าวที่เราชำไว้แล้ว เพาะไว้แล้วในถุงดำ ตูดก็จะตัดไว้เลยค่ะ ดังนั้นเราก็กบดินเลย ปุ๋ยนี้เราผสมไว้แล้วนะคะ เป็นมูลไก่อัดเม็ดคลุกไว้รอบๆดินแล้ว เราก็ผสมคลุกเคล้าให้ทั่ว แล้วเราก็โกยปิดมะพร้าวของเราอันนี้ก็จะปลูกนอนไปเลย สี่สิบ ประมาณ สี่สิบห้า องศา หรือไม่ก็นอนไปเลยก็ได้ เขาก็จะดีดตัวขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ก็จะทำให้ต้นเตี้ยออกลูกดกค่ะปุ๋ยก็จะโรยแบบนี้ไปเลย แล้วเราก็ค่อยขุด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 ค่ะ โรยใส่ดินข้างๆไว้เลย แล้วเราก็โกยลงโกยลงทีละข้างนะคะ เพื่อจะกบลูกมะพร้าวของเรา ให้เขาติดรากดีแล้วเขาเราค่อยมาดึงถุงออกนะคะ พี่ๆน้องๆขออภัยนะคะ อาจจะกล้องไม่ค่อยชัดสั่นๆหน่อย เพราะว่าเราก็จอบจับจอบอีกข้างหนึ่งขออภัยด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะโรยผสม ข้างๆไปเรื่อยๆ เราก็โกยดินข้างๆ เพื่อที่จะมาปิด ลูกมะพร้าวไปเรื่อยๆ มะพร้าวนี้ที่เราชำไว้ในถุง รุ่นนี้ก็จะประมาณปีกว่าแล้วนะคะ ต้นเขาก็จะสวยนะเมื่อวานตั้งไว้ในแดดใบเขาไหม้นิดนึง ค่ะ ประมาณนี้เลย รอให้เขา ตั้งตัวได้ค่อยเอาถุงดำออก ค่ะพอปลูกเสร็จแล้ว ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย ค่ะนอนเอียงไปหนึ่งครั้ง แล้วเราค่อยเอาฟางมาคลุมนะคะ เพื่อเขาจะได้ เก็บความชื้น ค่ะปลูกไปแล้วสองสามต้นพอดีเลย ค่ะประมาณนี้เลยค่ะ ปลูกก็จะหัน ด้านใบ ปลายใบไปทางทิศตะวันออกนะคะ เพื่อที่จะให้เขารับ แสงอาทิตย์ เขาจะได้ปรุงอาหารต้นเขาจะได้เจริญเติบโต ได้รวดเร็วรากเดินดี ประมาณนี้เลยนะคะพี่น้อง ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ มาปลูกได้แล้วประมาณสามต้น ตอนนี้อีกสองต้น แล้วค่อยปลูกพรุ่งนี้แต่ขุดหลุมไว้แล้วลองด้วยปุ๋ยมูลไก่อัดเม็ด ของดี สี่จุดศูนย์ ของเรานะคะ ต้นนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นสองปีกว่าแล้วนะคะใบก็จะแฉกแล้ว ออกแฉกแล้วใบสองต้นอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงโน้นนะคะ ก็จะเป็นแฉกเป็นแฉกเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาปลูกอีกทีหนึ่งต้นใหญ่คนละรุ่น ค่ะเดี๋ยวเราก็จะคุมฟางให้พี่ๆน้องๆทุกๆท่านได้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเอาฟางแป๊บหนึ่ง ฟางพอดีเราได้ ฟางแบบอัดก้อนมานะคะ ก้อนหนึ่งก็สามสิบบาท ซื้อมาวันก่อน คุมเราก็จะคุมเอาลูกมะพร้าวเขาโผล่ไว้ ปรุงอาหารนะคะเขาจะ กินอาหารในลูกมะพร้าวก่อนช่วงนี้ เราก็ไม่ต้องกบ มิดลูกมะพร้าวให้เขาได้รับแดดแสงแดดก่อน ค่ะแล้วก็จะคุมไว้ แล้วก็รดน้ำนะคะ แต่พอดีเราไม่ได้เตรียมสายยางมาไม่ได้ลากมาไว้ เรา ก็เลย ยังไม่ได้รดต้องขออภัยด้วยค่ะ ไม่พร้อมเลยท่าน ไม่พร้อมเท่าไหร่วันนี้คุมฟางไปก่อนแล้วกันคุมฟางเสร็จแล้วค่อยรดน้ำ ค่ะหลุมนี้ก็เหมือนกันคุมไว้แล้วก็ให้ลูกเขาลอยไว้ ประมาณนี้เลยแล้วก็อย่าลืมรดน้ำนะคะพี่ๆน้องๆ โอเคแล้วก็จะ ขอจบ วิธีการปลูกมะพร้าวน้ำหอมในสวน เกษตรพอเพียงของเรา เพียงเท่านี้นะคะฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องของเราให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ค่ะคราวหน้าก็จะมาอัปเดตให้ ดูอีกทีนึงต้นมะพร้าวค่ะสวัสดีค่ะ